กรณีที่มันเกิด alarm เรื่องของ tool มัน มันคีบไม่ตรงตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะเกิดจาก ลมไม่พอนะครับ เหตุการณ์ก็จะเกิดประมาณนี้ tool ก็จะคีบไม่ยอมเปลี่ยนคราวนี้วิธีการคือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ตัวมอเตอร์ tool แล้วก็จะ หัน หันกลับมาให้มันให้มันตรง โดยหันให้มันตรงคือเราจะดูเซ็นเซอร์ตัวนี้นะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวคู่กลาง คู่กลางสองตัวต้องเป็นไฟสีแดงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้อภิสิทธิ์ขึ้นไป ขึ้นไปเลยครับ ถ่ายหา อ่ะยกคราวนี้อภิสิทธิ์เห็นตัวนั้นไหมทางซ้ายมือใช่
นี่เหรอ
อีกตัวหนึ่ง สีดำที่มันเขียนว่าสองร้อยยี่สิบ บี เออตรงนั้นแหละตรงตรงมือเราอะ
นี่เหรอครับ
ไอ้นี่เออครับ มันจะมีคันโยกขึ้นอยู่ ยกขึ้น ยกคันโยกขึ้น ยกลง
อันโยก
มันมันจะเป็นเหมือนไอ้นี่ ไม่ใช่ อ่า อ่ายก ยก โอเค อ่า คราวนี้แกะตัวนั้นออก แล้วเอา เอาประแจเบอร์ เบอร์สิบสี่ขัน
แกะตัวไหนนะครับ
จุกข้างบนน่ะ ครับ อ่า โอเคให้หลดนะ เอาประแจขัน เบอร์สิบสี่ใช่ไหม อ้าว
ที่สอง
ขันเลยครับ ตามตามเข็มตามเข็ม ไปเรื่อยๆครับ
ไม่มา
อีกอีกอ่ามาละโอเค ดูสังเกตตัวนี้ครับ มันจะเริ่มเอาขันที่ครับ เราขัน มันจะเริ่มขยับ เราต้องสั่งให้มันขยับเข้าตำแหน่งโดยเราจะมองเซ็นเซอร์ไฟ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์ไฟตรงนี้มันจะมี สามอันเนาะให้คู่กลางเป็นสีแดงนะ ถ้ามันเข้าตำแหน่งแล้วคู่กลางมันเป็นสีแดง ตอนนี้มันเป็นซ้ายกับขวาใช่ไหม อ่าหมุนไปอีกพี่ติด หมุนอีกครับ หมุนอีกครับหมุนอีกหมุนอีก เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าพอตอนไหนไป ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตรงแล้วเออค่อยๆค่อยๆอ่ะ หมุนอีกนิดนึงอ่าโอเคพอพอเห็นไหมครับไฟดับไฟด้านข้างดับแล้วแต่ว่าตรงกลางของตรงสีแดงแล้วก็ตำแหน่งของตัวก้ามปู ตำแหน่งตัวก้ามปูมันจะอยู่ในตำแหน่งเดิม โอเคเดี๋ยวไปติดลงไปก่อนเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูนะครับ
ปิดปิดไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเพิ่ง ลงลงไปก่อนก็ปิดปิดยกยกเบรกลงหน่อย เบรกมันอ่าปิดไว้เอานั้นปิดไว้ ลงไปยืนบันไดก่อนเผื่อยังไม่ได้อ่ะ คราวนี้จากนั้นกด reset นะครับ กด reset ให้ alarm มันหาย แล้วไปที่ เอ็ม ดี ไอ เรามาที่โปรแกรมคราวนี้ ตอนนี้มันอยู่ที่ tool ที่สองเนาะ อ่ะเราก็เปลี่ยนกดเปลี่ยน tool เลย ที สอง เอ็ม หก ที โอ บี อ่ามันก็จะเปลี่ยน tool ได้ โอเคก็จะใช้ได้ปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ในปัญหาก้ามปู ก้ามปูมันคีบ ไม่ตรงตำแหน่งครับโอเค